คนที่บางทีรู้ว่าจะมีชีวิตเหลืออยู่ได้ไม่นานครับท่านผู้ชมหรือว่าเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายผู้ป่วยประคับประคองเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะบางที สิ่งที่จะไปก่อนคือเรื่องของจิตใจนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรที่เข้ามาช่วยประคับประคองให้จิตใจเนี่ยแข็งแกร่งยืนอยู่ได้นะฮะแล้วร่างกายก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะวันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับโครงการนี้นะฮะกับพระครูบวรวีระวงศ์เจ้าอาวาสวัดวีระวงศารามจังหวัดชัยภูมิครับครับนมัสการครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ขออนุญาตเรียนถามเลยค่ะว่าวิธีการในการที่จะดูแลสำหรับคนที่อยู่ในเอ่อห้วงสุดท้ายแล้วเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะ
เออคือเราต้องมองอย่างนี้ว่า เวลาคนเราเจ็บป่วยเนาะ เราจะมีทั้งความป่วยทางกาย
อืม
แล้วก็มีความทุกข์ทางจิตใจ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาทั้งสองส่วน ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทางกายเราก็รักษาด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์
อืม ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของ จิตใจเนี่ยเราก็ต้องใช้ เรื่องของ ความสุข
อืม
ความภาคภูมิใจ หรือไม่ก็เรื่องของ ความศรัทธาความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่า เราต้องมองอย่างนี้ว่า เวลามีความเจ็บป่วยเนี่ยกระบวนการรักษาเนี่ยต้องให้ครบสี่ สี่มิติ
คือครับ
กาย
อืม
ใจ สังคม
ครับ
และจิตวิญญาณ
อืม
อันนี้ ดับเบิลยู เอช โอ เลยนะเขาเป็นคน
อืม
เขาคนบัญญัติไว้เลยว่าจะต้องดูแลทั้งสี่ส่วน
ครับ
ทีเรื่องของกายเนี่ยแล้วก็มีเรื่องหยูกยาเรื่องเทคโนโลยีทางการแพทย์
อืม
เรื่องของจิตใจก็เป็นเรื่องของอาจจะมีกระบวนการของทางจิตแพทย์
อืม
หรือว่าเรื่องการเยียวยาให้จิตใจมีความ ความสุข
ครับ
ค่ะ
สังคมคือเรื่องของครอบครัวเรื่องของเศรษฐกิจต้องมาเกี่ยวข้องและเรื่องจิตวิญญาณ
ใช่ ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องความเชื่อเรื่องความศรัทธา ซึ่งมันต้องมาเกี่ยวข้องในบั้นปลายเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการการการทำงานที่พระอาจารย์ทำอยู่เนี่ย เราจึงมุ่งเน้นว่าเราจะใช้เรื่องของ ดูแลเรื่องจิตใจและจิตวิญญาณอย่างไร
อืม
ในการจะช่วยเหลือในการเยียวยา เพราะว่า พวกเราเคยสังเกตไหมว่าคนเราเวลา ถ้าจิตใจอ่อนแอ แล้วกระบวนการเจ็บป่วยเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราจะรู้สึกเลยว่าความเจ็บป่วยเนี่ยมันจะหนักขึ้น
ใช่ครับ
แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามแม้ความเจ็บป่วยเกิดขึ้นแล้วจิตใจเข้มแข็ง มีกระบวนการดูแลทั้งจิตใจเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมันก็จะค่อยๆค่อยๆดีขึ้น
อืม อืม ครับเห็นว่าโครงการนี้พระอาจารย์ทำมาโอ้เป็นสิบปีแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ปีห้าสิบ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
คือคือทำเป็นโครงการยังไงครับเข้าไปสอนเข้าไปบรรยายหรือยังไงครับ
เออคือมันอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
มันเริ่มต้นจากการที่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนวัดป่าสุขโตเป็นพระอาจารย์สอนวิปัสสนาให้กับพระอาจารย์ใช่ไหม ทีนี้ท่านป่วยเป็นมะเร็ง ต่อมน้ำเหลือง
ครับ
อ่ารุนแรงมาก ก็เข้านอนในห้อง ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลจุฬา พระอาจารย์ก็ได้ได้มีโอกาสในการที่จะดูแลอุปถากท่าน นะ ในขณะที่อาจารย์ดูแลอุปถากท่านไปเนี่ยเราก็สังเกตเห็นว่า คนไข้ที่มีกระบวนการในการเยียวยารักษาใจไปด้วยเนี่ยกลับสามารถที่จะดีกว่าของคนไข้ที่ไม่มีกระบวนการเยียวยารักษาใจคือหลวงพ่อเนี่ยเป็นตัวอย่างได้เลย
อืม
ค่ะ
หลวงพ่อฟื้นตัวเร็วมาก
ครับ
อืม ค่ะ
นะพระอาจารย์ก็เลยถามว่าหลวงพ่อครับอะไรที่ทำให้หลวงพ่อเนี่ย ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วแล้วก็หาย ใช้คำว่าหายเลยนะ
อืม
หลวงพ่อบอกว่ามันมีอยู่สี่อย่าง ยาดี หมอดี คนดูแลดี
อืม
และจิตใจดี ซึ่ง ยาดีหมอดีคนดูแลดีคือของภายนอกเนาะ
อืม
ค่ะ
จิตใจดีเป็นเรื่องของใคร
ภายใน
ของของคนไข้เอง
เราเอง อืม
ใช่ไหมฮะ ซึ่งสิ่งที่พระอาจารย์เห็นคือคนส่วนใหญ่มักจะลืมเรื่องนี้
อืม ใช่
เรามักจะทุ่มเทกับกระบวนการทางเทคโนโลยีทางการแพทย์เพื่อรักษากาย
ใช่
ค่ะ
แต่เราลืมไปว่า ตัวรักษาใจอ่ะคือเรื่องสำคัญที่สุด
อืม
อืม
เพราะหนึ่งมันมีอยู่แล้วในตัวเราทุกคน
ครับ
ค่ะ
สองการรักษาใจ ไม่ได้เสียเงินสักบาท
อืม
ค่ะ แล้วรักษาอย่างไรคะ เพื่อให้ใจเนี่ยสามารถที่จะฟูแล้วก็ เอ่อ ไปได้อย่างสงบ
อ่าทีนี้ มันมีหลักการอยู่ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสเอาไว้อย่างนี้ว่า เวลาใดที่มีความเจ็บป่วยมาเยือน จงน้อมนำจิตผู้ป่วยให้ไปอยู่ในบุญกุศล
อืม
อันนี้คือประโยคที่หนึ่งซึ่งถือเป็นประโยคทองมาก
ค่ะ
ในการที่พระอาจารย์ใช้ทำโครงการเลยนะ
อืม
ประโยคที่สองก็คือ จิตเมื่อเศร้าหมอง ทุกขติเป็นที่หวัง จิตเมื่อไม่เศร้าหมอง สุขติย่อมเป็นที่หวัง นั่นจึงหมายความว่า ตัวเรื่องจิตใจสำคัญไหม
สำคัญมาก
ถ้าจิตใจไม่เศร้าหมองสุขติจะเป็นที่หวังได้ ถ้าเราตาย แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็บอกว่า เวลาใดที่มีความเจ็บป่วยมาเยือนจงน้อมนำจิตผู้ป่วยให้ไปอยู่ในบุญกุศล
อืม
อืม
ถามว่าบุญกุศลทั้งหลายอยู่ที่ไหน
ไม่สวดมนต์ไหว้พระเหรอครับ หรือยังไงครับ?
มันอยู่ในใจเราคำว่าบุญกุศลมันไม่หมายถึงแค่เรื่องบุญนะ
อืม เออ
หมายถึงว่าอะไรก็ตามที่ทำให้จิตใจเราไม่เศร้าหมองอ่ะ
อารมณ์คล้าย ๆ เหมือน Positive Thinking ไหมคะ?
ใช่เลย เพราะฉะนั้นในวันที่พระอาจารย์เริ่มต้นเลยนะ
อืม
ก็คือที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลจุฬานั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยมีคนไข้ใกล้จะเสียชีวิต ลูกเขามาหาพระอาจารย์
อืม
แล้วบอกว่า พระอาจารย์ หมอบอกว่าให้แม่ถวายสังฆทานได้แล้ว
อืม ๆ
พระอาจารย์ช่วยสวดมนต์ให้แม่หน่อย
ครับ
พระอาจารย์ก็เลยถามว่าแล้วถ้าพระอาจารย์ สวดมนต์แม่จะได้ยินไหม
ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าแม่ได้ยินเพราะทุกครั้งที่คุยกับแม่แม่จะพยักหน้าตอบรับ
อืม
อืม ค่ะ
อาจารย์ก็เลยถามเลย ถ้างั้นเขาถามหน่อยแม่เคยทำบุญไหม แม่ใส่บาตรทุกเช้า
อ
อืม
ที่หน้าบ้านื
ม
นะมาแล้ว
ครับ
ผ้าป่ากฐินล่ะอ๋อบางทีก็เป็นเจ้าภาพบางทีก็ร่วม
ค่ะ
อืม
แล้วทุกวันพระแม่ทำอะไร ทุกวันพระแม่จะ ไปไหว้พระ ไหว้หลวงพ่อทองคำที่วัดไตรมิตร
อืม
แล้วก็ไปนั่งสมาธิอยู่หน้าหลวงพ่อทองคำนั่นแหละ โดยบริกรรมพุทโธพุทโธ อันนี้คือเราได้ background แล้วใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยบอกอืมถ้างั้นอาจารย์ไม่สวดมนต์ละ
ครับ
เอาแล้วพระอาจารย์จะทำอะไรเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน นั่นคือการเปิดประเด็นเลย
อืม
พระอาจารย์ก็เข้าไป คนไข้ก็นอนชักกระตุก
ค่ะ
ชักกระตุก พระอาจารย์ก็ไปนั่งเก้าอี้ เตียงคนไข้อยู่ข้างหน้าเนาะศีรษะคนไข้อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ท้าไปทางนี้เนาะ อาจารย์ก็เรียกโยม โยม ได้ยินไหม นี่พระอาจารย์นะ ไปเช้าแล้วไปเตรียมของใส่บาตรกันดีกว่า
อืม
ห้อง ไอ ซี ยู มีห้องครัวไหม
อือ ๆๆ ไม่มีครับ
ไม่มี
แต่พออาจารย์บอกว่าให้ไปใส่บาตร เขาจะไปไหน ภาพในใจของเขาที่เขาเคยเตรียมของใส่บาตรทุกวันก็เกิดขึ้น
อืม ครับ
แล้วเมื่อนั้นอาจารย์ก็ค่อยๆนำทางเข้าสู่การใส่บาตร
อืม
เชื่อไหม พออาจารย์บอกว่าพระมาถึงแล้วนะยกขันข้าวขึ้นอธิษฐานนะมือคนไข้ขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
อุ๊ย
แล้วก็ยกขันข้าวขึ้นเนี่ย
ตายังหลับอยู่
ตาหลับสั่นอย่างเงี้ยแล้วแต่พอแต่พอเอามือลงเงี้ยนิ่ง
อืม
แล้วจากนั้นอาจารย์ก็ค่อยๆนำทางเรื่องการใส่บาตร นำทางสุดท้ายก็พาไปนั่งสมาธิ ที่หน้าหลวงพ่อทองคำทั้งหมดคือร่องรอยในใจเขาใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นคำว่าบุญกุศลหรือเรื่องราวดีๆมันไม่ได้อยู่ที่ไหนมันมีอยู่แล้วในใจเขา แล้ววันนั้นคนไข้ก็จากไปอย่างสงบนั่นคือจุดเริ่มต้นเลย
ในวันนั้นเลย จากในวันนั้น
พระอาจารย์พระอาจารย์นำทางจนจนจบเลยตรงนั้น
อันนี้คือจุดเริ่มต้นแล้วหลังจากนี้ได้มีการอบรมเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ไหมคะ
ใช่ พอพระอาจารย์เห็นผลอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ก็เริ่มพูดเริ่มคุยกับกับกับทางทางผู้มาฟังธรรม
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งเขารู้สึกว่าพระอาจารย์ถ้างั้นพวกเรา ทำโครงการพวกนี้ดีไหม
อืมอือ
ในการที่จะ ให้คนหันมาสนใจและมาศึกษาเรื่องนี้
ครับ
เมื่อนั้นพระอาจารย์ก็เลยทำโครงการส่งเสริมบทบาทพระสงฆ์ โรงพยาบาลและชุมชนในการเยียวยาจิตใจผู้ป่วยเรื้อรังและระยะสุดท้าย
อืม
ซึ่งเป็นโครงการย่อย
ครับ
ในโครงการเผชิญความตายอย่างสงบของท่านอาจารย์ไพศาลวิสาโล
อื
อืม
ม
อ่าเราก็ทำงานร่วมกันทีนี้พอเราทำงานร่วมกันปรากฏว่าเราก็อบรมให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศนะเพราะตอนนั้นพระอาจารย์ทำงานให้สสสด้วยไง
อ๋อ โอ้ ครับ
ก็คือเราต้องตะเวนไปทั้งสี่ภาคอะเหนือกลางอีสานใต้เพื่อเพื่อเปิดประเด็นให้กับโรงพยาบาลต่างๆในทุกทุกทั่วประเทศเนี่ย
ครับ แล้วคนมาฟังคือหมอพยาบาลเหรอครับ?
เราสร้างทีมฮะ เราอบรมสร้างทีมให้โรงพยาบาลโดยการ ในในทีมนี้จะมีประกอบด้วยหมอ
อา
ค่ะ
พยาบาลสองคน
ค่ะ
จิตอาสาสองคน
ค่ะ
พระสงฆ์สองรูป
พระที่อยู่ในพื้นที่โรงบาลตรงนั้น
พื้นที่ให้โรงพยาบาลไปนิมนต์มา ให้เป็นพระ
อ๋อ
อืม
ประจำโรงพยาบาลแล้วจากนั้นก็ให้ทั้งหมดกลับเข้าไปช่วยเหลือคนป่วย
สร้างทีมได้เยอะยังครับหลวงพ่อ
ในโรงพยาบาล โอ้เยอะนะ
ทั่วประเทศ
ก็หลายอะเกือบอะ
โอ
เกือบ
แล้วในเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือคนป่วยในทีมเนี่ยเข้าไปทำอย่างไรบ้างคะ
้
ทีมเราก็จะเข้าไปหนึ่งหนึ่งก็คือไปเตรียมตัวคนป่วยอย่างน้อยๆคือน้อมนำจิตผู้ป่วยไปอยู่ในบุญกุศลอย่างที่ว่าอาจารย์ว่า
โอเค เบสิก
อืม
โอเคไหมอ่า
ก่อนเลย
ค่ะ
basic เลย
อืม
ถามว่าเอาอะไรเขาเอาเรื่องราวดีๆในชีวิตเขานั่นแหละความสำเร็จความภาคภูมิใจ
ค่ะ
อืม
บางคนเรื่องบุญเรื่องกุศลเขาไม่ถนัดแต่เขามีความภูมิใจกับชีวิตเขาที่สามารถสร้างฐานะ
ค่ะ
เลี้ยงดูลูกหลาน
อืมอืมอืมอาใช่ๆ
อา
เจริญเติบโตขึ้นมาอย่างเวลาพระอาจารย์นำทางอากงแก่ๆเงี้ย
ใช่ อืมๆๆๆๆ
ค่ะ
เสื่อผืนหมอนใบมาจากเมืองจีนเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์จะเล่าเรื่องความภูมิใจที่เขาสามารถก่อร่างสร้างตัวได้
งี้อย่างงี้พระอาจารย์ก็ต้องรู้
อืม
background ของเขารู้ประวัติของเขา
แน่นอนกระบวนการเหล่านี้ต้องมี background ต้องก็ลูกหลานเขานั่นแหละจะคน
โอเค โอเค
ค่ะ
บอกเรา เสร็จแล้วพระอาจารย์ก็ทำงานด้านนี้มาหลายปีเนาะจนกระทั่งเมื่อประมาณสักสี่ปีสี่ปีห้าปีที่แล้ว ก็ ประเทศภูฏาน ก็อยากจะสร้างทีม palliative care ที่ประเทศภูฏาน
อืม
โดยติดต่อมาทาง ทางชีวามิตร
ค่ะ
คือคุณหญิงจำนงศรีหานเจนลักษณ์ ก็ทางทีมภูฏานมาประมาณสักเกือบห้าสิบชีวิตนะ
ค่ะ
อืม
มาหมดเลยนะทั้งผู้พิพากษาผู้อำนวยการโรงพยาบาล
อืม
รัฐมนตรีสาธารณสุข
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ลามะแล้วก็มากันหมดเลยมาเพื่อที่จะมาเขาต้องไปออกกฎหมายด้วยไงการทำ
ค่ะ
palliative care
เออ
อ่าต้องออกกฎหมายรองรับนะเ
อืม
ครับ
ขามาหมดมาหมดก็มาอบรมแล้วก็หลักสูตรสุดท้ายในการเดินทางมาอบรมคือมาอบรมกับพระอาจารย์
อืม
แล้วพระอาจารย์ก็อบรมให้
อืม
ครับ
พออบรมให้เขาก็บอกว่า เขามั่นใจว่าเขาทำได้เพราะว่าหนึ่งภูฏานเป็นชาวพุทธอยู่แล้ว
อืม โอเค
ค่ะ
สอง ภูมิปัญญาและ ความศรัทธาที่เขามีกับกับศาสนาเนี่ย
อืม
มันมันมันมั่นคงอยู่แล้ว
ครับ
เขากลับไปทำได้ประมาณสักสี่ห้าปีอ่ะเขาบอกเขา work เขา work มากเขาบอก เขา work มากเลย
อืม
ค่ะ
ยิ่งตอนโควิดนี่เขาแบบเขาทำงานกันดีมากเลย
ครับ
อืม
เขาก็เลยขอให้เราเนี่ยตามไปดูงานเขา
อ
อ๋อื
ม
เราก็เลยได้กลับไป
ค่ะ
ไปดูงานไปดูงานที่นั่น ก็ไปเห็นความเข้มแข็ง
อืมๆ
เราเห็นความเข้มแข็งของ ของภูมิปัญญาของเขาและความศรัทธาในพระศาสนานะฮะ
ครับ
ตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
แล้ววันนั้นที่พระอาจารย์ได้ประชุมแล้วก็สรุปงานให้ฟังเขาสรุปงานให้ฟังว่าตลอดระยะเวลาที่เขามาอบรมแล้วเขากลับไปทำงานเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ครับ
ประทับใจมากคือรองสมเด็จพระสังฆราช ที่มาร่วมเป็นประธานในการประชุม
ครับ
ท่านพูดว่า นี่คือมิติแห่งการหลอมรวมสองเส้นทาง ซึ่งมันไม่เคย มาบรรจบกันเลย
สองเส้นทางคือ
คือเส้นทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์
ค่ะ
ซึ่งเป็นทางโลก แน่นอนว่า กับเส้นทางภูมิปัญญาศรัทธาและศาสนา
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องจิตวิญญาณ
ค่ะ
อืม
แน่นอนพูดเรื่องจิตวิญญาณกับหมอหมอจะเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
อืมคนละศาสตร์กันเลยครับ
คนละศาสตร์ คนละเรื่อง
ถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้เรื่องจิตวิญญาณมันเป็นความฝังลึกในใจของคนไหม
เป็นครับ
เป็นค่ะใช่
ใช่ไหมมันคือความความปรารถนาลึกๆในใจอะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้เขาบอกหลังจากที่เขามาอบรมกับเราแล้ว เขาก็กลับมา เขาบอกหลังจากอบรมกับเราที่ที่ที่เมืองไทยแล้วเนี่ยเขาไปสร้างทีมตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำงานขึ้นมาเขาบอกว่ามันคือการหลอมรวมเพราะใช้ใช้หลักการ
อืม ครับ
ใช้หลักการคือ live well and live well
อืม
อืม
คืออยู่ดีและก็จากด้วยดี
ครับ
เมื่อทุกคนมองเห็นจุดร่วมกัน เพราะฉะนั้นก็เลยกลายว่าหมอภูฏาน
อืม
กับลามะภูฏาน ทำงานร่วมกันเพื่อให้คนไข้อยู่ดี
ค่ะ
อืม
และจากไปด้วยดี
ครับ
อืม
ซึ่งนั่นคือเรื่องสำคัญมากนั่นเอง
ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคนที่อยู่ในห้วงสุดท้าย และคนที่ไม่ได้อยู่ในห้วงสุดท้ายแต่สนใจในเรื่องของการปฏิบัติท่านมีโครงการไหมคะ
มีฮะพระอาจารย์มีการจัดคอร์สครูสติ
ค่ะ
วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมที่วัดวีระวงศาราม
อ่า นี่นะครับ
เป็นคอร์สเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้เรื่องการเจริญสติสติปัฏฐานสี่
ครับ
นะเพื่อที่จะมาเป็น มาเป็นวิทยากรมาเป็นผู้สอนและก็ที่สำคัญคือคนไปเรียนนั่นแหละจะได้รู้จักดูแลตัวเองให้เข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับผม นะฮะ ก็วันนี้ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณนะฮะ พระครูคันชิต อกินจโน เจ้าอาวาสวัดวีระวงศารามครับ กราบนมัสการขอบพระคุณครับ
กราบนมัสการขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
เวลาหมดลาไปพร้อมกันเลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ